ลูกเล็กเป็น จี บี ที นะครับ
ขีดทีใช่ค่ะ
ลูกใหญ่เป็น จี บี ไอ
ใช่ค่ะ
โปรตีนเท่าไหร่ครับ
จี บี ไอ สี่สิบค่ะพี่
โปรตีน จี บี ไอ สี่สิบ นะครับ
แกกิน จี บี ที ขีด T ถึง สาม เอส ค่ะ สอง เอส สาม เอส หนึ่ง สอง สอง เอส สาม เอส
ครับ ใครจะยก
หนูยกให้ก็ได้ค่ะ พี่จะถ่ายใช่ไหมคะหรือว่าพี่จะ
ครับผม พี่จะลองถ่ายดู โอเคครับ จะได้ถ่ายลูกค้าดู มากับน้องนะครับผม ไปดูกันสิครับ กุ้ง แอล ซี นะครับผม อายุห้าสิบกว่าวัน โอ้ ก็ยังไม่เข้าเท่าไหร่นะครับ
เพิ่งให้อาหารไปนะคะ
ครับผม ไซส์น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวโลครับ ตัวใหญ่อาจจะยังไม่เข้ามั้ง